สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งที่ไม่ทราบแหล่งกำเนิดชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญวกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พบคนเป็นมะเร็งมากขึ้นนะครับ อย่างตัวมะเร็งปอดเองที่ผมดูแลรักษาอยู่เนี่ยก็พบว่ามีคนเป็นมะเร็งปอดเนี่ยดูเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งมักจะเจอในคนอายุน้อยๆมากขึ้นด้วยนะครับ ในวันเรื่องวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งนะครับ ที่มันไม่ทราบแหล่งกำเนิด บางคนอาจจะฟังแล้วสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ เช่นถ้าสมมติเราไปตรวจเจอก้อนในปอด ทุกคนก็คิดว่ามันคือมะเร็งปอดใช่ไหมครับ ถ้าเราไปตรวจเจอก้อนในตับ เราคิดว่ามันก็คือมะเร็งตับ ไปเจอก้อนในสมอง มันก็คือมะเร็งสมองนะครับ อันนี้คือความเข้าใจทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยปรากฏว่าไอ้ก้อนที่เราเจอเนี่ยที่ตับที่ปอดเยอะๆหรือที่สมองเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นการกระจายของมะเร็งมาจากตำแหน่งอื่นนะครับ มันไม่ใช่มะเร็งที่อวัยวะสมองปอดหรือตับโดยตรง แต่มันเป็นมะเร็งที่ตำแหน่งอื่นของร่างกาย เช่นอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้อะไรก็ได้ แล้วมันกระจายไปที่อื่นนะครับ แต่เราตรวจหาตำแหน่งตั้งต้นมันไม่เจอแล้วนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เราจะเรียกว่ามะเร็งไม่ทราบแหล่งกำเนิดนะครับ ซึ่งเนื้อหาเดี๋ยวเราก็มาฟังกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ผมเอามาจากของคุณหมอคันวาลนะครับ เขาเป็นคุณหมออยู่ที่เท็กซัส เป็นดูแลกับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ อยู่ที่สถาบันมะเร็งก็ลงวารสาร New England Journal ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ซึ่งไอการที่มะเร็งที่เราไม่ทราบกำแหน่งกำเนิดปฐมภูมิเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยตรวจเจอคนไข้แล้วว่าเนี่ยมันมีก้อนอยู่นะ แล้วตรวจชิ้นเนื้อออกมาก้อนนี้มันเป็นมะเร็งนะครับ แต่พอดูแล้ว เอ๊ะ ไอลักษณะมะเร็งที่เจอเนี่ย อย่างเช่นสมมุติเจอที่ ตับอย่างเงี้ยนะครับ เจอแล้ว เอ๊ะ แต่ชิ้นเนื้อมันเนี่ยมันดูไม่ได้ใช่ลักษณะของตัวเซลล์ตับเลยนะครับ มันดูแล้วมันน่าจะกำเนิดมาจากแหล่งอื่นมากกว่านะครับ ซึ่งดูจากทางพยาธิวิทยานะครับ แล้วพอเราไปหาว่า เอ๊ะ มันมาจากไหนนะ ปรากฏว่าตำแหน่งตั้งต้นเนี่ย เราหาไม่เจอแล้วนะครับ ด้วยวิธีวินิจฉัยมาตรฐานนะ คือไม่เจอก้อนที่อื่นเลย นอกจากก้อนที่ตับ หรือก้อนที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปหาจุดตั้งต้นไม่เจอนะครับ ซึ่งอันนี้เราพบได้ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากที่เรา ขอโทษนะครับ ซึ่งเราจะเจอมา สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราพบว่าในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะเจอประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะครับ ในสหรัฐอเมริกาในปี สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ แล้วทั่วโลกเนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสิบห้า รายต่อแสนคนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าไอ้โรคนี้เราพบน้อยลงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรามีการคัดกรองมะเร็งที่เร็วขึ้น มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดีขึ้นนะครับ เลยทำให้การที่เราเจอมะเร็งแล้วเราไม่ทราบต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันลดลงนะครับ ตามเวลาที่ผ่านไปนะครับจากภาพนะครับ ถามว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเราไม่ทราบตำแหน่งชัดเจนเนี่ยนะครับว่ามันมาจากไหนเนี่ย ซึ่งเราเรียกย่อๆว่า cancer of unknown primary นะครับ lesion เราก็ย่อว่า คับ นะครับ ซึ่งถามว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมักจะตรวจเจอโดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าเราก็คิดว่าเราแข็งแรงดีใช่ไหมครับ แต่พอเรามีอาการแล้วมาตรวจเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นเยอะมากแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยมีน้ำในท้องแล้ว มีน้ำในช่องปอดแล้ว หรือซึมสับสนมาโรงพยาบาลแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยไปตรวจเจอว่าอ้าว อ๋อเป็นมะเร็งนะครับ อาการที่พบบ่อยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็มีที่มานอน ไอ ซี ยู นะครับ เช่น เป็นท้องอืดนะครับ ท้องอืด เป็นบ่อยๆเลยไม่ทราบสาเหตุ บางคนอาจจะมีปวดท้องแน่นๆนะครับ แล้วก็ไปเจอน้ำในช่องท้องนะครับ น้ำในช่องท้องเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ascites นะครับ ทางการแพทย์ หรือบางทีมีคลำได้ต่อมน้ำเหลืองโตอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาการที่ที่พบบ่อยของคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็อาการอื่นๆเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับว่ามะเร็งตัวนั้นเนี่ยกระจายไปอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าไปที่ตับก็อาจจะมีอาการปวดท้องบริเวณด้านบนขวาที่ตับอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าไปที่ปอดเนี่ยเราอาจจะมีอาการเหนื่อย อาการไอเรื้อรังอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าไปที่กระดูกเราก็จะมีอาการปวดกระดูกเกิดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ กลุ่มนี้มักจะมาพบหมอเมื่ออาการเป็นมากแล้ว พยากรณ์โรคเลยไม่ค่อยดีนะครับสำหรับมะเร็งกลุ่มนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพจากวารสารการแพทย์นะครับ ซึ่งเขาอธิบายได้ดีว่ามันเกิดได้อย่างไรนะครับ ก็อธิบายแบบง่ายๆก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ที่มันผิดปกติไปใช่ไหมครับ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเวลาเรามีเซลล์ผิดปกติในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร คือมันเกิดจากการที่เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยมันแบ่งตัวตลอดเวลาแบ่งตัวทุกวันนะครับ อย่างเซลล์ผิวหนังเนี่ยมันมีการแบ่งตัวทุกวันเลยนะครับ เซลล์ผมเซลล์เล็บอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้มันมีการแบ่งตัวตลอด คราวนี้เวลาที่เซลล์มีการแบ่งตัวเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะมีโดยส่วนใหญ่มันก็ต้องทำทำงานให้ถูกต้องเพื่อได้เป็นเซลล์ผิวหนังออกมาใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันแบ่งตัวผิดล่ะ ร่างกายเราเนี่ยจริงๆยังมีระบบตรวจจับทำร้ายเซลล์ที่มันผิดปกตินะครับ ไม่ให้มันมันแบ่งตัวต่อได้ ก็คือพวกนี้มันเป็นกลไกที่เกิดในร่างกายเรานะครับ ร่างกายเรามีการแบ่งตัวผิดพลาดอยู่อยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีระบบตรวจจับของร่างกายเรานะครับ คราวนี้ในคนที่เกิดเป็นมะเร็งเนี่ยไอ้ระบบตรวจจับตรงนี้มันก็มีการทำงานผิดพลาดเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เลยทำให้เซลล์ที่มันแบ่งตัวแล้วมันผิดปกติเนี่ยมันยังคงอยู่ได้เนาะพอมันผิดปกติมากขึ้นมากขึ้น ร่างกายเราเนี่ยก็มีระบบเม็ดเลือดขาวมากำจัดสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันกำจัดได้ไม่หมด หรือมันกำจัดไม่ได้ เพราะมันอาจจะ คล้ายๆกับเซลล์ปกติของเราอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้มันเป็นการเริ่มต้นเป็นมะเร็งแล้ว สมมติที่ผิวหนังเรามีการแบ่งตัวผิดปกติเนี่ยเริ่มเป็นมะเร็งเริ่มต้นในระยะที่หนึ่งแล้วนะ ต่อมาเนี่ยไอ้มะเร็งตัวนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับที่นะครับ มันก็กระจายอาจจะกระจายไปตามระบบเลือด ระบบน้ำเหลืองนะครับ เพื่อไปอวัยวะอื่นๆของร่างกายเรานะครับ มันก็กระจายไป อันนี้ก็คือเข้าสู่ขั้นที่สองนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเซลล์เนี่ยมันเล็กมาก อาจจะมีแค่ไม่กี่เซลล์เท่านั้นเองที่มันกระจายไปปลายทางนะครับ พอเซลล์มะเร็งมันกระจายไปปลายทาง เช่นมันไปอยู่ในปอดของเรา ไปอยู่ที่ตับ ไปอยู่ที่สมองเนี่ย มันก็เป็นมะเร็งใช่ไหมมันก็ลุกลามเซลล์ปกติของเรา มันก็แบ่งตัวเยอะขึ้น เยอะขึ้น ค่อยๆมากขึ้น มากขึ้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นระยะที่สามแล้ว มันเริ่มแบ่งตัว คราวนี้พอกลับมาดูต้นทางเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย สมมติมันมาจากผิวหนังเราใช่ไหมครับ ต้นทางเนี่ยปรากฏว่าต้นทางเนี่ยมันก็มีการต่อสู้กับภูมิคุ้มกันของเราเนาะ มันจะแบ่งได้เป็นสามกรณีคือหนึ่งไอเซลล์ตอนแรกเนี่ยมันหายไปเลยนะ มันโดนภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกำจัดจนมันหายเล็กลงไปหาตรวจไม่เจอนะครับ กับแบบที่สองอาจจะเจอแบบก้อนเล็กๆลงนะครับ ก้อนไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับปลายทางแล้วที่มันโตมากกว่าเนี่ย อันนี้ก็อาจจะตรวจเจอได้ยากด้วยเครื่องมือปัจจุบันนะครับ แบบที่สามก็คือตำแหน่งตั้งต้นเนี่ยมันก็โตไปด้วยนะครับ มีก้อนไปด้วย แล้วปลายทางก็มีก้อนใหญ่ไปด้วย พวกนี้เราก็เจอได้ แต่พวกนี้ก็จะไม่ได้ถือว่าเป็น cancer of unknown primary ใช่ไหมครับ เพราะเราเจอเจอตำแหน่งตั้งต้นอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะเจอว่ามันไม่มีตำแหน่งตั้งต้นก็คือในกรณีที่ตำแหน่งตั้งต้นเนี่ยมันอาจจะโดนภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยกำจัดมันหายไปนะครับ แต่ว่าตรงปลายทางเนี่ยมันกำจัดไม่ได้ มันก็เลยเป็นก้อนโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมาจากการซักประวัติตรวจร่างกายของหมอใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปโรงพยาบาลนะ มาถามทาง YouTube บางทีมันตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปซักประวัติตรวจร่างกายดูความเสี่ยง สูบบุหรี่ไหมกินเหล้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เจาะเลือดตรวจออกมานะครับ แล้วก็มีการเจาะชิ้นเนื้อนะครับ เอ็กซเรย์นะครับ Imaging ก็คือทำเอ็กซเรย์ออกมาตำแหน่งที่เราสงสัย ตัดชิ้นเนื้อเราก็เรียกว่า biopsy นะครับแล้วพอได้ชิ้นเนื้อมาเราก็จะให้คุณหมอพยาธิวิทยานะครับ เขาเป็นคนตรวจชิ้นเนื้อ ตรวจเสร็จ ถ้าเขาเห็นว่าเอ๊ะเซลล์เนี่ยมันดูมีหน้าตาแปลกๆนะ มันก็จะหมายถึงมะเร็งนั่นเองนะครับ แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นมะเร็งชนิดไหนอย่างไรเนี่ย ก็อาจจะมีย้อมเพิ่มนะครับ พวกนี้มันก็มีการย้อมสีเพิ่ม เพื่อให้เรารู้ว่า มะเร็งตัวนี้มันติดสีชนิดไหนบ้างมันติดทางลักษณะทางไหนบ้างมันจะพอบอกได้ว่ามันเป็นมะเร็งชนิดไหนและมาจากแหล่งต้นกำเนิดจากตรงไหนนะครับซึ่งเป็นการตรวจทางด้านโมเลกุลละเอียดต่อไปนะครับ คราวนี้จากที่เขารวบรวมข้อมูลมาเนี่ยไอ้มะเร็งชนิดนี้เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชื่อว่าอะดีโนคาร์ซิโนมานะครับเป็นส่วนใหญ่เลยประมาณสัก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่หน้าตามันดูเละๆดูดูไม่ค่อยออกนะครับดูหน้าตาดูมันเละมากเลยเราก็เรียก poorly differentiated นะครับประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่พบได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นลักษณะเซลล์ที่ชื่อว่า squamous cell นะครับพวกนี้มันเป็นลักษณะมะเร็งที่เราเจอนะครับเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็คือเจอชนิดที่เรียกว่าอะดีโนคาร์ซิโนมานะครับ พอเรา มาได้เจอมะเร็งแล้วเนี่ยพวกนี้มันจะต้องไปตรวจทางโมเลกุลใช่ไหมครับเพื่อทำนายว่าต้นกำเนิดของมันเนี่ยมาจากไหนถ้าเราทำนายได้เช่นอ๋อมันมาจากปอดนะแล้วปอดแล้วมันกระจายไปสมองนะพวกนี้เราก็จะได้วางแผนการรักษาได้ถูกว่าเราจะรักษามะเร็งปอดที่เป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดการกระจายไปที่อื่นๆใช่ไหมครับพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจหลายอย่างนะครับตรวจทางพันธุกรรมตรวจทางโมเลกุลตรวจหาลำดับ ดี เอ็น เอ ต่างๆพวกนี้เพื่อให้มีการวางแผนการรักษาที่ เหมาะสมที่สุดกับผู้ป่วยแต่ละรายอันนี้ก็เป็นคุณหมอมะเร็งที่เขาจะคอยมาดูแลตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการตรวจอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่า ในสมัยก่อนเนี่ยที่ ที่ผมเรียนมาเนี่ยเราพบว่าอย่างเช่นถ้ามีผู้ชายอายุเยอะๆนะครับแล้วปรากฏว่ามีมะเร็งเนี่ยกระจายไปที่กระดูกหลายตำแหน่งเลยนะ แล้วไปเจาะเลือดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า พี เอส เอ นะครับที่ไปเจาะดูเลือดดูมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วมันขึ้นสูงนะแล้วมีการกระจายไปกระดูกหลายตำแหน่งเนี่ยอันนี้ให้สงสัยแล้วว่าเขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับเราก็จะรักษาเหมือนมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ดีมาด้วยน้ำในท้องแล้วมีก้อนมะเร็งหลายก้อนเลยที่เยื่อบุช่องท้องนะอันนี้ก็ต้องสงสัยมะเร็งรังไข่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าผู้หญิงเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตนะพวกนี้ก็ต้องสงสัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของตัวอย่างของมะเร็งที่เราไม่ทราบตำแหน่งนะครับแต่ในปัจจุบันถ้าเกิดสมมติเราสามารถตรวจละเอียดได้เราก็สามารถบอกได้ว่าเออมันน่าจะมาจากเต้านมนะมันน่าจะมาจากรังไข่อย่างเงี้ยได้ดีกว่าสมัยก่อนนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะบอกว่า คนนี้ถ้าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยพยากรณ์โรคไม่ดีนะโอกาสที่จะแย่มีเยอะนะ เขาก็ไปรวบรวมมาเขาพบว่าถ้าเป็นผู้ชายนะครับผู้ชาย ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะนั่งรถเข็นหรือนอนนอนอยู่บนเตียงแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับไปเจอก้อนทีหนึ่งก็มีก้อนหลายตำแหน่งในตับก้อนหลายตำแหน่งในปอดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ดีนะครับแล้วถ้าเป็น ก้อนนั้นเจอที่บริเวณตับหรือหรือเยื่อบุช่องท้องนะครับ พวกนี้เป็นบอกถึงไม่ดีเลยนะ อาจจะมีอัตราส่วนของเม็ดเลือดขาวนิวโทรฟิลที่เยอะนะครับ พวกนี้รวมทั้งเจอลักษณะของยีนกลายพันธุ์ที่ชื่อว่า เค อาร์ เอ เอส นะครับ เค อาร์ เอ เอส ตัวเนี้ยถ้ามีการกลายพันธุ์ตัวเนี้ยพวกนี้บอกถึงว่าไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งเวลาเรารักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้นะ ถ้าเราได้รับวินิจฉัยแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าพยากรณ์โรคดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับ ถ้าพยากรณ์โรคดีเนี่ยเราก็จะไปจัดการตรงตำแหน่งนั้นที่เจอ เช่นเจอที่ปอดอ่ะก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดให้ยาเคมีบำบัด ยามุ่งเป้าใช่ไหมครับ ถ้าไปเจอสมองก็ต้องวางแผนผ่าตัดตรงสมองออกมาถ้าทำได้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าดูแล้วพยากรณ์โรคไม่ค่อยดีนะ กลุ่มนี้คุณหมออาจจะให้ยาเคมีเพื่อช่วยให้ลดอาการเจ็บ อาการปวด ให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดี มันอาจจะไม่หายขาดนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอการศึกษาใหม่ๆ ที่ออกมาว่าเราควรจะวางแผนรักษาอย่างไรในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่ามะเร็งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นมะเร็งที่เป็นแล้วเนี่ยพยากรณ์โรคจริงๆไม่ค่อยดีนะ มักจะเจอตอนที่มะเร็งเนี่ยกระจายไปหลายอวัยวะแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ